สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านสวนนะคะ บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่7 โมงเช้า มีลมพัดแผ่วๆมาแบบ น่าจะเป็นลมหนาวนะคะ น่าจะเป็นลมหนาว เพราะว่าเมื่อวานนี้ รู้สึกว่าบรรยากาศครึ้มๆทั้งวัน แต่ก็ไม่มีฝนนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปงานที่ช่างเขาได้ทำไปเมื่อวานนะคะ ว่าเขาทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ กับบ้านสวนของเรานะคะ ไปดูกันนะคะว่าเมื่อวานช่างทำอะไรไปบ้างนะคะ ไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนนะคะ โอ้โหดวงอาทิตย์ขึ้นทำงานเร็วมากเลยนะคะนู่นนะคะ แสงจ้าเลย ตอนกลางคืนนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะคะ นอนห่มผ้าสบายๆ แต่กลางวันก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเมื่อวานนี้ช่างทำอะไรไปบ้างที่บ้านสวนนะคะ เรามาสรุปงานกันนิดนึงนี่นะคะ เมื่อวานนี้เขาก็เริ่มทาสีรั้ว แต่ว่ายังทาไม่เสร็จเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาแบบไหนนะ เพราะว่าตรงเนี้ยตรงที่เป็นปูนเนี่ยแอดลอมใช้สีเขียวสีเดียวกับที่นี่นะคะ ที่จริงตรงเหล็กอ่ะก็จะใช้สีเขียวนี่แหละ แต่ว่ามันเอามาเป็นสีปูนไปแล้วนะ ก็เลยต้องหาสีใหม่ ไม่รู้จะแมทเข้ากันไหมบรรยากาศบ้านสวนนี่สวยมากเลยนะคะ FC เรามาดูรั้วกันบ้างนะคะ ว่าถึงไหนแล้ว ตรงนี้ก็เหลืออีกนิดนึงนะคะ เหลือที่เขาต้องมา เอาเหล็กมาไว้ตรงนี้ อุ้ย เอาเหล็กนี่นะคะ เหล็กแบบนี้ เหล็กเสาแบบนี้นะคะ เอามาไว้ตรงด้านนอกอีกอัน อีก อันหนึ่ง ตอนแรกเขาติดมันห่างเกินนะรอมให้เขาติดเข้าใกล้กันอีก ก็จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดู มั่นคงแน่นหนา น่าอุ่นใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้าง ตรงนี้ที่เคยมีไว้กัน ตอนที่เราทำประตูรั้วหน้าบ้าน แต่ตรงนี้เอาออกแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้รอมจะให้สูงขึ้นมา สูงจากกำแพงนี้นะคะ สูงจากกำแพงขึ้นมาอีก1.50 เมตรอ้อไม่ใช่สิ อีก1.60 เมตรเพราะว่า จะได้เท่ากับ ด้านนี้นะคะ ความสูงจะเท่ากับด้านนี้แล้วก็ด้านหลัง คือทั้งสามด้านเนี่ย ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ ด้านฝั่งนี้ก็จะสูงเท่ากันนะคะ แต่ว่าตรงนี้กำแพงมันจะต่ำมานิดนึง ก็เลยต้องใช้ ถ้ามันจะเท่ากันก็ต้องใช้ตะข่าย1.60 เมตรนะคะ อันนี้เราก็เลยให้เขาตัดอันเก่าออก เพราะว่าเวลาทำ จะได้ดูเสมอกันและสวยงามนะคะ ตะข่าย1.60 เมตรไม่มี เขามีแต่1.80 เมตรก็เลยให้เอา1.80 เมตรมาแล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดให้มันเหลือ1.60 เมตรนะคะ ตรงนี้ยังห่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเขา ก็จะเอาขึ้นไป เอาไว้อีกตรงกลางอีก นี่นะคะ ตรงกลางนี้ ก็เวลาทำออกมาแล้วก็จะเท่ากันแบบนี้นะคะ ดูสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานที่เขาทำไป ติดเหล็กแหลม ตรงนี้ก็เหลือให้เอาตะข่ายมาติดนะคะ เอาตะข่ายมาติดตั้ง ความสูงก็เท่ากันนะคะ ความสูงก็จะเสมอกันทั้งสามด้าน บรรยากาศ หน้าหนาวตอนเช้าๆนี่ก็แบบ ลมเย็นสบายนะคะ พัดจนใบตองแตกหมดแล้ว ฝาก FC เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ